แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน เงินเข้าบัตรในปีใหม่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นปีใหม่แล้วมาเช็คกันว่าได้เท่าไหร่ ได้เท่าเดิมหรือได้เพิ่มขึ้น หรือ จะได้จำนวนเท่าเดิมจนกว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ โดยกระทรวงการคลังแจ้งเตือนผู้ที่ผ่านคุณสมบัติตามโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตนนะคะ พบว่ามีกลุ่มตกค้างในระบบกว่า หนึ่ง ล้านคน ที่ยังไม่มีการยืนยันตัวตนหรือ เค วาย ซี หรือผู้ผ่านเกณฑ์ที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จ ขอให้รีบมายืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วไทยนะคะ ในเวลาทำการภายในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยผู้ที่ยืนยันตัวตนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนได้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่า ผู้มีสิทธิ์ยังคงใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐได้ต่อเนื่องจนกว่า จะมีการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะเปิดได้ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเดิม รอคัดกรองคุณสมบัติ หากผ่านเกณฑ์ หากผ่านตามเกณฑ์ใหม่นะคะ ก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะจะได้รับสิทธิ์โดยอัตโนมัติ ทีนี้มาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรหรือบัตรคนจนเดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยังจะได้รับสิทธิ์เท่าเดิมหรือไม่นะคะ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วงเงินซื้อสินค้า สามร้อย บาทต่อคนต่อเดือน วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม แปดสิบ บาทต่อคนต่อ สาม เดือน วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็จะมีบขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ส่วนลดค่าไฟ ค่าน้ำประปา สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป โดยกรมบัญชีกลางจะโอนเงินจ่ายตรงให้กับผู้ให้บริการนะคะ ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าน้ำประปาจำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ และวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทต่อเดือนนะคะ ตารางเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อัปเดต ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด